ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจักรพัรดิเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอราธนาบารมีกำลังสมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรรมมหาจักรพรรดิทุกๆองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพ,พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันในอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดูผพรมมะปัญโญเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่กบเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจากักรพรรดิก็ตาม ขอบาร,รมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขออเชิญเทพหกชั้นภูมยี่สิบชั้นเทพพูมทุกชั้นท,ทุกพบทุกภูมิสวดกำลังจัก,กรพรรดิพองกันเพื่อเพิ่มกำลังพุทธ ทางชีวิตต่างเมปูเจมิทามังชีวิตตางแมปูเจมิสังขังชีวิตต่างแมปูเจมิพุทธทางวันธามิทามังวันธามิสังขังวันธามิ ครูปชาอาจาริยะกุณังวันธามิมาตาปิตุกุณังวันธามิพระไตรสิขากุณังวันธามินโมตัสสะปะกะวะโตอาระหะโตพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะพุทธังสารานังกัจจามิ ธรรมังสารนังขจามิสังขังสารนังขจามิทุติยามปิพุทธังสารนังขจามิทุติยามปิธรรมังสารนังขจามิ ทุติยามปิสังฆังสารนังกจามิตาติยามปิปุธังสารนังกจามิตาติยามปิธรรมังสารนังกจามิตาติยามปิสังฆังสารนังกจามิ ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะดินาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะพรมจาริยา เวรมณีสิกขาปะทัาสัมมาทิยามิมุสาวาธาเวรมณีสิกขาปะทัาสัมมาทิยามิสุราเมรยะมัชจาอมาทธานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคะสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติทัสสะมะวิโสธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa phaka wato, samma sampatassa. Namo tassa phaka wato, ato พันโยนโมโฆทิสัตโตกระพันโยนโมโฆทิสัโตกระพันโยโยโทโสมะหิเตนาพุทธะสังหบาปปะโตมายากรรมะทัณเี กาตังโทสังสัพพะปปังสันตุโยโทโสโมหะิเตนาธรรมะสังิงปาปะกะโตมายาคามะทมีกาตังโทสังสัพพะปปังวินาสันตุโยโทโสโมหะิเต นาสังฆคสันิปปาปะกัโตมายาภามัตมิการทางโทสังสาป้าปาปังไม่น่าสันตุนามตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ NAMU TASA PAKAWATO ARAHATO SAMPUTASA NAMU TASA PAKAWATO ARAHATO SAMPUTASA NAMU utaya. พระพุทธไตรลัตนญาณมานีนปรั a สศิสหัสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมมบูชาสังฆาบูชาอากีทานังวรังกันธัง <pad> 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 สีวริตมหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาติโยอาหังวันธามิสัพพโสุูธะธรรมะสังฆบูเชนินโมุทธายะราพุทธทไตยตนะยานมานีนปรัต สีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีธานังวารังกันธังสีวริกรมหาหาราหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆูเชมินามพุทธายะพระพุทธะไยรยตนะยานมานีนพรัตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังคันธังสีวร ah ิกมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นาโมพุทธายะพระพุทธทยะตนะยานมานีนปรัตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโณพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทิธานังวารังกันทัง สีวร ah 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 ีตมหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาตุโยอาหังวันธามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธายะตนะยานมาณีนปรัต สีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีธานังวารังกันธ์สีวะรีกามหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพปสุขุท tha ธรรมะสังฆปูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธไยรยตนะยานมานีนปรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังกันธังสีวะริะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆบูเชนิ นะโมพุทธายะพระพุทธายะตนะยานมานีนพรัตต์สีสาหาสัจธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีทานังวรังคันทัง สีวรริตมหาเถรังอาหังวันธามิทุรโตอาหังวันธามิอาตุโยอาหังวันธามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธายาตระยานมณีนกรัต สีสาหาสุธัรมาโพทโทธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะโพธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาทานังวารังคันธังสีวารีรามหาเถรังหาหังวันทามิทุระโตหาหังวันทามิทาทุโย อาหังวันทามิสัพปะโสโหทาธรรมะสังฆาอุเชนีเอาแปรกำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุกำหนดไปที่บิดามารดาและโมติทั้งหลายผู้มีกุคุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมในเวนิสพ เปโธทัสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปเจกานัญจะยังพลังอาลันตานัญจะเอเจนารักขังสัพะโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลบปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังภาลหันตานันจะเอเสนารักขังสพเพพุทธาสพเพธรรมาสพเพสังฆาภาลบปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง หันตานันจเตเจนารักขังพันธานิสัพพโสสาเพพุทธาสาเพธรรมมาสาเพสังฆาปัตตาปเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจเตเฉนารักขังปันธานิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆะปัตาปัเจกานันะยังพลังฮาลหันตานานจเอเจนารักขังปันธามิสัพเพพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ อา้าวอธิษฐานถ้าในอธิษฐานรวมกำลังจัก,กรพัทีิเราสวดทุกวันเวลาสัพเพถ้าให้นึกถึงพระทรงเครื่องจะเป็นพระแก้วแดงก็ได้จะเป็นพระแก้วมรกตหรือพระที่วัดนาพระเมนพระที่ทรงเครื่องนะว่มันเป็นรูปลักษณ์ของจัก,กรพัทิหรือพระอรหรันต ขอบารมีหลวงปู่ดูท่านขอท่านรวมให้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตแผ่ไปให้ทั้งสามแดนโลกธาตุแผ่ให้ประเทศไทยดูที่แผนที่แผ่ให้พระเจ้าเป็นดินองค์ปัจจุบันแผ่ให้ตัวเองคับ เพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัตจารปเจกานันจะยังวรังภาระอันจานันจะเอเจนารักขังพันธะมีสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัจจารปเจกานัญญยังพลังอรหันตานัญจะเอเจนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัตารปเจกานันเจยังวรังอาระหันตานันจะเตเจนะรักขังมิสัปปโสพุทธังอธิธามิ ทามังอธิธามิสังฆังอธิธามิเสร็จแล้ว วันๆหนึ่งเนะี่ยเรามีทั้งบุญและบาปทั้งการกระทำและความคิดท่านให้รวมบุญนะเหมือนนักธุรกิจกำลังจิตเราจะได้แข็งจะได้แร่งจะได้มีบุญเพิ่มขึ้นโดยการรวม รวมบุญกุศลที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบันมันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวันตอนสวดสองทุ่มครึ่งให้รวมโดยขอกำลังรวมหลวงพ่อหูครับพรมะปัญโยขอท่านรวมบุญกุศลบุญบรารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีเนคมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาและทัศบารเมเพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์สัพเพหุทธธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคา อาราปตตาปเจกานัญจยังภารังอารหันตานัญจเจเจนะรักขังนิสัพปโสสัพเปพุทธาสัพเพธรรมมาสัพเปสังฆา ปัตตาปเจกานันจะยังภารังอารหันธานันจะเจเจนะรักข ah ังปันธานิสัพะโสสาเปพุทธาสพเพธรรมาสพเพ้สังฆะภารปัตตาปเจกานันจะยังภารัง อาราหันตานันจเตเจนารักขังภามิสปัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมมาสัพเพสังฆาภาระปัจจาปัจเจกานัญเจยังวารง อราหันตานันจเทเจนะรักขังนีสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลปักาปัเจตานันเจยังวารัง อารันตานัจเเสนะรัถนิสปสพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ